สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็เอฟซีเบิร์ดสุขสุขคนเดอ้อยินดีทุกคนตอนหับเขาสูซองเข่งล่ะสาวลาวนาอพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ่อก,กับสาวเข่งคือเก่ากับบรรยากาศยามเถียงน้องพ่อแม่พี่น้องมือนี้สาวเข่งกับสิพ้าพี่น้องมาก,กินคือเก่าอีกแล้วพี่น้องสิ่งที่เราจะกินก็คือ ูทา้งนัดซอยเลยเพราะวานนีเซาเข่งไปอันไปบุญนันพระธาตุโขดเนาะพ่อแม่พี่น้องเซาเข่งก็ได้ซื้อมม่วงโลหนึ่งเนาะเผินก็ได้ซองหน่วยพี่น้องโลหนึ่งเนาะเซาเข่งก็เลยส่วนเอื้อยขึ้นมากินน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่มักสมแเฮงพี่น้องมื้อนี้เนาะเซาเข่งก็สิเฮ็ดเมนูสมบ่แม่นเราก็แจ๋วนะพี่น้องเซาเข่งสิแบบยำๆเนาะแล้วก็ผสมเ้าเอิ้นอีหยังเกลือเป็นนัวเนาะพี่น้องเกลือเป็นนัวมักผิดอหละเพราะว่า ือคืนน <gegen violin> <warfare> <who> <styles> <arrive> ี่ก็หิวแห้งพี่น้องผ่ากินไปแล้วครึ่งหนึ่งมักมักม่วงนี่ส้มแห้งไงพี่น้องโลละแปดพันแล้วพี่น้องเขาแข่งก็เอาโลเดียวเนาะเสียดายเอาทรงโลเนาะพ่อแม่พี่น้องเขาก็ไปเบิ่งผสมนมกันเลยเด้อพี่น้องเขาแข่งก็ินมายามไปนาะพี่น้องโอ้ยน้ำลายแตกไม่เคยสื่อกินเต๋อเต๋อหัวหมอที่ต้องกากินลองหัวน้องกินคืนในส้มแห้งไง แต่เอนอนอาะมาเตกันมาคนดีกว่า,าก,ากาไรเ <c oughs> น,น,น,นี่ยการไปเจะมน้ายำๆติดดอกสมาะสมขักอะไ้น้าลายตแกตกอจโม่งแตกตูเย็นใส่ีิเดอนเย็นๆกับขับจะดีถือว่าเขากินสมมันทังขับถะอว่า าชื่นเงนไปตลาดแรงกับการสนันบนะคะตามเราชมอ,อง่งมานีทางแรกเลยไม่ซื้อหวันไหนกนะินาะกินอะไรกิอะเนาะไรกอะไนอะไรกิน กินมันนา่มนะคะมาเด้อพี่น้องมากิสงกันมแบเส็ ค่ากข้าต่อง okay. ัวจ mm ินเองะอืทำแจ่วเขาก็สีไปคลุนคลุกคลุกกันแล้วพี่น้องใส่พี่น้องเี่นไงปมมัวปมงัวมันีจะเป็นข้าวผัว ตอนนี้เขาก็เลยปรุงเลยเนาะพี่น้องใส่ปลาเด็กอะ้วก็เส้เพ็งตําไปก็มีเขาขว่หมักพริกแตั้งนึ่งอะไรก็เกลือเนาะพี่น้องทำซีเฮ็ดเนาะโอเคใส่พริดละถ้ามันสมแหงเขาก็จะใส่น้ำตาลเนาะแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้ใส่พี่น้องเห็นก็น้ำลายแตกแล้ว ดิบันรู้บะนเดินเอาตอน,นใหญ่เลยพี่น้องมา็ตังไงน,นีซีมตอน,นใหญ่เลยจ้าเป็นยังไงยังไม่จางไม่คุ้มชมพชมบ์ใส่กระดานน้ำตาลดีนากไม่ใ่แบแซ่บอ้าพี่น้องแซ่บไล้แซ่บลเอิม่มนี่พี่น้อง เดี๋ยวจเข่งกับตักกินใส่จานเนาะพี่น้องเขาเข่งก,กินอยู่ทั้งเฮือนเนาะเซฟแลาวพี่น้องพอแล้วดวูๆทำยังไงเข้ากันมากินนำกันเลยเด้อพี่น้องซีซันอาจสิบองงามประดัเนาะแต่ก็เซฟอยู่แล้วพี่น้อง ตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอื้อยเพิ่นก็ลงไปกินกับแม่กับน้องทรายเนาะเขาเข่งกินคนเดียวอยู่ถึงเฮือนพี่น้องเอามือเลยพี่น้อง แบบอีกน้องมาเริ่มมากินสมน้ำกันอยา่างบวทันกินข้าวเสี่ยงอะไรมาเนี่ยยั่ๆอ,อ่ะสมขักเพดน้อง bỏ bớt con Mình còn điều không Phết bao lùm hả? Phết ở เขาอย่างมันกินพี่น้องเลยเสาเข่งผนไปหาน่อไม้เนาะจังอวอย่างที่ลมไปกินน้ำเิดเปกินสมกะันมันมาแซ่พดพี่น้อง ความอยากพี่น้องเอ้ยว้วาหัวหางชิคกินบิดแล้วเหรขักลายขักลายพี่น้องถ้าผู้น้าเป็นไปคายมังโมมนี้เนาะถ้าหนักลูกแสดหน้าเป็นบูะตอบ ทำไมาได้ออนพี่นาะพริมชอปแดงพี่อนะเพชร ไลยกินได้ข้าวเบิ่ามาเลยวแม่ตาสมตาหวานหอมออข,าข้าวกลขวดพี่นอ้องเพราะว่าชาวเพยงใส่ข้าวขวดน้ำเนาะ แซบพักยุบลายไปได้พี่น้องมันชิสมโพด สูตรเสาเก่งพี่น้องนนเนาจะไปใช่ไหมนเราจะไปหาน้ำมันมาแกงแล้วมาได้ไหมน ไปฝนวันนี้ไปบุญพระธาตุฝนกามาจนห่าโมงกี่น้องผ่าโมงจนชี่หกโมงเหอะหกโมงยังวัน ทั้งส้มทั้งเพชรพ่อแม่พี่น้องที่บ่อหอนท้องบ่อยเถียงเลยพี่น้อทงท่านยังไม่ได้กินข้าวเถียงบ่เบิดพี่น้อง hết hàng là bộ bớt พร่อพี่น้องเพชรลายประไวเบิร์นไลเยอรุ่มคำสุดท้ายเลิกตั้งเมืองกับน้องสมได้ใจมังมวงกันแล้ว ทั้งส้มทั้งเพชรพี่น้องโอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเค่งกัลสิอขอจบคลิปไว้เพียงซัมนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเค่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปใน,นเด้อและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบประพัดคลิปใหม่ๆจากทองเค่งลาซาวลาวเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบ,บิร์ฟสุขสุขคนเด้อ